สวัสดีค่ะวันนี้พี่ละมุนมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
สวัสดีค่ะ เกี่ยวกับโรคไตระยะที่ 5 นะคะก็คือ
โรคไตระยะที่ 5
เป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อายุประมาณ 60 นะคะ
อืม
แล้วก็ค่าของเสียของเขาเนี่ยสูงมากๆนะคะ ก็คือค่า
ค่ะ
BUN ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 59 นะคะ
อืม
ค่าครีเอตินินของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6.59 นะคะ
ก็สูงนะ
แล้วก็ค่า eGFR ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 6.59 เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นไตเสื่อมระยะที่ 5 นะคะ ซึ่ง เขาโทรมาครั้งแรกเนี่ยคือเขามีอาการบวม
ค่ะ
แล้วก็เพลียแล้วก็หายใจติดขัดนะคะ เราก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคุณหมอคงจะเตรียมฟอกแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็คือผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่อยากฟอก เขาก็เลยดูพี่เนี่ยอยู่ใน YouTube นะคะว่าคนเป็นไตเนี่ยกินอะไรได้บ้าง แล้วก็ดูแลตัวเองยังไง แล้วก็UMI กับฮาร์ทเนี่ยกินแล้วมันดียังไงนะคะ ซึ่งเราก็ ส่งข้อมูลไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าค่าของเสียสูงขนาดนี้เนี่ยคือพี่ต้องลดในเรื่องของกินพวกผักผลไม้นะคะ ที่เป็นสีเขียว เป็นพวกไข่ถั่วนมเนี่ยคือต้องลดโปรตีนลงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า คือค่าของเสียเนี่ยมันสูงมาก พี่ต้องกินเป็นช้อนต่อมื้อ
ค่ะ
ถ้าเวลาพี่หิวนะคะ พี่ก็ต้องทานอูมินะคะ ซึ่งพี่ก็จัดเซตชุดใหญ่ให้เขาก็คืออูมิ2กล่อง
ค่ะ
ฮาร์ท1กล่องนะคะ ก็คือเช้าก็คือทานตอน 10 โมง
ค่ะ
แล้วก็ตอน 9 โมงก็จะทานพวกฮาร์ท1ซองนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะทานตอน
อืม
6 โมง
6 โมง
นะคะ ก็คือดูว่าทานไป 15 วันเนี่ยอาการเหนื่อยหอบ หรือว่าที่เป็น ตัวค้ำหรือว่าหายใจติดขัดเนี่ยดีขึ้นไหมแล้วก็การที่มันบวมเยอะๆเนี่ยมันลดลงหรือเปล่า นะคะซึ่งเขาทานไปได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาแบบ ตัวที่บวมอ่ะไอ้ที่บวมตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อเท้าอะไรพวกนี้มันยุบลงนะคะ แล้วก็ เขาก็ทานตามที่เราแนะนำอ่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็หิว
อืม
ช่วงนี้ต้องอดทนหน่อยนะคะ คือถ้าหิวก็ให้ฉีก เจลสีเขียวเนี่ยกินไปก่อน
เดี๋ยว
แล้วก็ให้ทานให้น้อย เพราะว่าของเสียในร่างกายเนี่ย
เยอะ
ยังเยอะอยู่ แล้วก็ทักสัก 15 วันให้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่า ของเสียในร่างกายเนี่ยมันลดลงไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า BUN ค่าครีเอตินิน แล้วก็ค่า eGFR เนี่ยมันสูงขึ้นมาไหม
ขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็ เขาก็ทานไปได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือโทรมาบอกแล้วว่า ไอ้ที่บวมอ่ะลดลง
ค่ะ
ส่วนที่ไปตรวจเนี่ยเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาจะส่งผลมาให้ ก็ต้องขอบคุณตัวอูมิกับฮาร์ทนะคะ ที่ทำให้ผู้ป่วยไตระยะที่ 5 เนี่ย ตอนแรกเนี่ยหมอจะวางเส้นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ฟอกนะคะ ก็คือแบบชะลอการฟอกต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับเพลงนี้ด้วยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.